ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนหน่วยสนุกกับตัวเลข เรื่อง การนับและการรู้ค่าจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ เด็กสามารถเล่นและทำกิจกรรมอย่างปลอดภัยด้วยตนเองคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกหก เด็กสามารถนับและแสดงค่าจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม เด็กสามารถร่วมสนทนาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกหก เด็กสามารถค้นหาคำตอบจากการสังเกต ซึ่งเกิดจากการทำกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ เด็กผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน คือ ผู้เรียนต้องผ่านเกณฑ์ระดับคุณภาพ สอง ขึ้นไป ผลลัพธ์การเรียนรู้รายบุคคลหลังจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไอรีนค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
จะมานับตัวเลขค่ะ
จำนวน
จำนวนมีเลขตัวหนึ่ง หนึ่ง
จำนวนหนึ่งต่อไปสอง
สองมีจำนวนสอง สองมีจำนวนหนึ่งสอง สามมีจำนวนหนึ่งสองสาม หกมีจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีจำนวน สอง เจ็ดมีจำนวน
เจ็ดจำนวนหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สามสี่
สี่
ห้าหกเจ็ด
หกเจ็ดแปด
แปดมีจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง เก้ามีจำนวนเก้า
เก้าจำนวน หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าหกเจ็ด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำขิงค่ะ หนูจะมานับตัวเลขค่ะ
เชิญค่ะ
หนึ่งมีจำนวนอยู่หนึ่ง สองมีจำนวนอยู่หนึ่งสอง สามมีจำนวนอยู่หนึ่งสองมีจำนวนอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดมีจำนวนอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องก้านภูค่ะ หนูจะมานับตัวเลขค่ะ หนึ่งมีจำนวนอยู่หนึ่ง
สองมีจำนวนอยู่
หนึ่ง
แปด
แปดมีจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ต่อไปเก้า
เก้ามีจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
ต่อไป
สิบมีจำนวนหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ หนูชื่อน้องเฟนต้าครับ วันนี้หนูจะมานับตัวเลขครับ จำนวนหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งจำนวนสองมีสองหนึ่งสองจำนวน เก้ามีเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มี สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ สิบหกมีจำนวนหนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้าหก ต่อไปเจ็ดมีจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต่อไปแปดมีจำนวน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ต่อไปเก้ามีจำนวน
หนึ่งสองแปดมีจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีจำนวนเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีจำนวนสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัวอย่างผลงานรายบุคคล